นี้นะครับหยุดอยู่ตรงนี้เลยโอเคครับนี่ กรรมการให้คะแนนอยู่ขวามือของท่าน กรรมการให้คะแนนอยู่ขวามือของท่าน พร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านรับชมกระบวนที่ สิบเก้าจากอำเภอเลิงนกทา เชิญชมครับ ท่านนายอำเภอพร้อมเชิญเลยนะครับ ถ้ากองเครื่องเสียงไม่ได้ยินขยับมาด้านข้างครับท่านนายอำเภอขยับมาด้านข้างได้เลยนะ ขยับมาอยู่ข้างนางรำได้เลย ขยับมา ทางขวาได้เลยครับขวามือของท่านเดินเดินมาขวามือได้เลยครับกอง ต้นเสียงขยับมาเลย อ่าตรงนั้นมีเครื่องเสียง ขยับมาครับขยับมาหน้า กรรมการเลย เมื่อวานนี้อำเภอเลิงนกทาส่งกาบเซิงเข้าประกวดชนะเลิศอันดับหนึ่ง กาบเซิงบั้งไฟ ขอเชิญทุกท่านรับชมกระบวนแห่บั้งไฟโบราณจากอำเภอเลิงนกทาขอเสียงปรบมือให้กับอำเภอเลิงนกทาด้วยครับเชิญชมครับ ต้นเสียงมาใช้เครื่องเสียงของกองบริการได้เลยนะครับ ท่านมาใช้ไมค์กับไมค์ของท่านคู่กันเลย ขึ้นมาข้างบนได้เลยนะครับท่านจะใช้ต้นเสียง มือให้กับอำเภอเลิงนกทา
โอ้เนาะ พี่น้องเอ๋ย พ่อถึงเดือนหกคอยเข้าตามห้อยปู่ยาเหลา เอาบุญบังไฟเมืองยโสธรเด้อหมู่เจ้า ไผก็เว้าแม่นสื่นส้ม เจ้าลูกหลานอำเภอเลิงนกทา ขอกราบองค์องค์พอพญาแถน ผูกแขนดอกเมืองฟ้า ได้สัญญากันไว้กับพญาคันคา ได้รับปากว่าไว้ จุดบังไฟดอกอยู่สอง ใจประสงค์ตั้งไว้ ขอผลไแม่นหลังมาหาเลย โอ้ เมืองเอา โอ้ พุทโธ ธรรมโมเหนือเก่า โอ้เจ้าเป็นที่บูชา คุณบิดา มารดากราบไหว้ ถวายให้องค์กษัตริย์ เอาศรัทธาต่อเหนือหัวเจ้า พากันเว้าพบพระจาเดิน โอ้ละนาบำเริงเอา เดินตรงหน้าที่มางานเข้า ผู้ยาเราตามที่ตามของ เสาหมอพาได้ ผู้กระเดือนเสียงลงจา โมพลังต้องตาโตใหญ่ วันใดยะโสธร โยนร้อนเหมือนดังไฟลาน สารตำนาน หอยปูหอยปูตายาย น้ำได้หลายปลาดุกหลายเรือ แม่เลือดสายสังขาร หมอพบกันด้วยใจ เกษตรอินทรีย์ บ่ มีเรื่องการเผาไหม้ รักษาไว้ธรรมชาติของดี สามัคคีมองข้ามกันตา เอาน้ำยาด้วยผู้นำ นางคันทีสรพงษ์คนเก่ง อาชีพแรกซอยบ้านพานา เลิกนกทาเสียงกองฟ้า เชิญกันมาไปหามาแว โอ้ละนาบุญเสิร์ฟเอานา ส่วนเวลาขอลาลงก่อน วอนวอนโปรดให้อภัย มาด้วยใจสืบสานมูลเก่า มาด้วยเจ้าสืบสานเพ โอกาสนี้จังพอกันไหม จังพอกันไหม